ข่อยละงืดงืดพ่อใหญ่ ข่อยคุยไผก็มีแต่คนถิ่มข่อย ข่อยอกหักเมื่อปีพ่อใหญ่ เห็นหน้าปุ๊บก็บอกเลิกปับ เขาเป็นหยังพ่อใหญ่เขาติข่อยหม่องดัยพ่อใหญ่
เอ้า ยายคือผู้งามอยู่ เขาบ่ติยายหม่องใด
นั่นล่ะพ่อใหญ่ข่อยก็คืองามอยู่ข่อยก็งืด
เอ้าบ่ต้องเสียใจหรอกยายเป๊กก่อน พ่อใหญ่ว่าน่ะ เขาตาบ่ถึงของเลยยายนี่ยายคนผู้งาม เขาคือกล้าถิ่มยายเอาเหล่าเบิดเลยยาย
เอ้า หมดแล้วบ่เป็นหยังพ่อใหญ่มื้อนี้ข่อยเลี้ยงเต็มที่ กินยอมใจเจ้าของพ่อใหญ่ เดี๋ยวข่อยไปซื้อก่อน